กำนันบอยนำชาวบ้านบุกศาลากลางยื่นหนังสือคัดค้านขอประทานบัตรเหมืองแร่โรงโม่หิน หวั่นได้รับผลกระทบต่อประชาชน ยกโรงโม่ จังหวัดสระบุรีเป็นตัวอย่าง เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 7 มีนาคม 2566 ที่ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายปรเมศ โพธารากุล หรือกำนันบอย เกษตรกรและว่าที่ผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย นางสาวพัชชาโสดสงฆ์ผู้นำชาวบ้านหมู่ที่ 6 บ้านเขาช่องตำบลเขา30หาบอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี กว่า 60 คน ยื่นหนังสือให้ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อคัดค้านการประทานบัตรการสัมปทานเหมืองแร่หิน แกรนิต และการตั้งโรงโม่หินของบริษัทเอกชน โดยมีว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นผู้รับมอบ มีนายอนุชาหอยสัง นายอำเภอท่ามะกา นางสาวอารยาสไลเพชร อุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรี นายอนันต์ชัยทองศรีนุช ป้องกันจังหวัดกาญจนบุรีร่วมสังเกตการณ์นอกจากยื่นหนังสือคัดค้านฉบับดังกล่าวแล้ว ชาวบ้านที่มายังได้นำป้ายคัดค้านมาชูให้เจ้าหน้าที่ได้เห็น เช่นป้ายที่นำมามีข้อความระบุว่า ขอความเห็นใจพวกเราชาวบ้านเถอะอย่าทำลายทรัพยากรและสุขภาพของพวกเราเลย คัดค้านสัมปทานเหมืองแร่ สุขภาพหนูดีอยู่แล้ว อย่าทำร้ายหนูเลย ไม่เอาโรงโม่หิน มันจะอยู่กับเรานานเกิน 30 ปี หยุดมลพิษทางอากาศและเสียง ไม่ใช่คนขายเขา แค่คนขายข้าวแกง บ้านนี้ไม่เอาโรงโม่หิน และพวกหนูโน ไม่เอาเหมืองแร่ ร่วมใจปกป้องไม่สร้างเหมือง ไม่สร้างมลพิษ เป็นต้น ทั้งนี้ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า ท่านปรเมศ โพธารากุลหรือกำนันบอย ในฐานะที่ท่านได้เข้าไปคลุกคลีอยู่กับประชาชน ซึ่งเป็นการดีที่พี่น้องประชาชนที่มาได้แสดงความคิดเห็น ซึ่งทั้งหมดเป็นไปตามพระราชบัญญัติเหมืองแร่ที่มีขั้นตอนการขอประทานบัตรเหมืองแร่ แต่ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการแสดงความคิดเห็นของประชาชน ซึ่งพี่น้องชาวตำบลเขา30หาบและหมู่บ้านใกล้เคียง ได้มีการแสดงความคิดเห็นกันมาแล้ว ความคิดเห็นนั้นมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ซึ่งในส่วนนี้อุตสาหกรรมจังหวัดจะต้องนำเรียนไปถึงผู้มีอำนาจ นั่นก็คืออธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ซึ่งอำนาจในการอนุมัตินั้นไม่ได้ขึ้นกับผู้ว่าราชการจังหวัด แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดจะช่วยในการกลั่นกรองคำคัดค้านจากอุตสาหกรรม เพื่อไม่ให้ข้อความคัดค้านของพี่น้องประชาชนตกหล่น เมื่อข้อความคัดค้านถูกส่งไปถึงกระทรวงอุตสาหกรรมแล้ว กระทรวงอุตสาหกรรมก็จะพิจารณา ซึ่งมีทั้งอนุญาตออกประทานและไม่ออกประทานบัตรให้ มันเป็นไปได้ทั้งสองแนวทาง ซึ่งหลังจากรับหนังสือแล้วตนจะรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นทราบต่อไป ด้านนายปารเมศ โพธารากุลหรือกำนันบอยได้กล่าวกับว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีที่มารับหนังสือว่าถึงแม้ผู้ว่าราชการจังหวัดจะไม่มีอำนาจในการอนุญาตออกใบประทานบัตรก็ตามหากท่านผู้ว่าตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหรือหากท่านผู้ว่าแสดงความคิดเห็นว่าไม่สมควรที่จะออกประทานบัตรให้เพราะจะเกิดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมันจะทำให้มีน้ำหนักซึ่งผู้ว่าเป็นพ่อเมืองจะต้องรับรู้ถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าโรงโม่ต่างๆที่มีเช่นโรงโม่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีหรือที่จังหวัดราชบุรีก็จะพบเป็นกลุ่มโรงโม่หินที่ไม่ใช่มีแค่โรงโม่หินเดียวซึ่งหากอนาคตมีโรงโม่ขึ้นมาในพื้นที่ตำบลเขา30หาบเป็น10โรงโม่นั่นจะเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยแท้จริงซึ่งพื้นที่อำเภอท่ามะกามีเส้นทางในการขนส่งหินอยู่เป็นจำนวนมากและขอยกตัวอย่างโรงโม่หินที่จังหวัดสระบุรีว่าถนนที่เป็นถนนสายเมนมีเศษหินเศษฝุ่นปลิวตกกระจายอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งปัจจุบันเราต่างก็รู้กันอยู่แล้วว่าในระดับนานาชาติกำลังรณรงค์เรื่องฝุ่น PM 2.5 กันอยู่ซึ่งทุกวันนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 ที่จังหวัดเชียงใหม่และกรุงเทพติด1ใน10ของโลกแล้วโดยส่วนตัวแล้วเห็นด้วยเนื่องจากหินที่ได้จากโรงโม่มันมีความสำคัญเพราะประเทศชาติจะต้องมาพัฒนาแต่ขอให้โรงโม่เหล่านี้ไปหาจุดที่ดีที่สุดที่ไม่ให้ไปรบกวนชาวบ้านซึ่งชาวบ้านทั้งหมดได้ลงชื่อคัดค้านทั้งหมด 2,329 รายชื่อโดยไม่ต้องไปบังคับใครซึ่งอยากให้ทางจังหวัดไปสุ่มสำรวจดูก่อนก็ได้ว่าชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบภูเขาที่บริษัทเอกชนยื่นขอประมาณกว่า400ไร่เขาจะเอาโรงโม่หรือไม่ซึ่งตนเชื่อว่าไม่มีใครต้องการเอาโรงโม่มาตั้งเอาไว้ใกล้บ้านของตนเองอย่างแน่นอนนางสาวอารยาสไลเพชรอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่าขั้นตอนการขอประทานบัตรทำเหมืองแร่กรณีคำขอประทานบัตรที่ 1/2562 ของบริษัทสกลการอุตสาหกรรมจำกัดเขตท้องที่หมู่ที่ 6 ตำบลเขา30หาบอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีโดยเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการจัดรับฟังความคิดเห็นของชุมชนในพื้นที่ที่ขอประทานบัตรโครงการเหมืองแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินแกรนิตเพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้างที่ศาลาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลเขา30หาบอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีโดยการรับฟังความคิดเห็นเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดและมีประชาชนทั้งในพื้นที่ขอประทานบัตรและที่อยู่ภายในระยะใกล้เคียงรวมถึงที่อยู่นอกพื้นที่เข้าร่วมรับฟังและแสดงความคิดเห็นซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ที่อยู่นอกพื้นที่คัดค้านการขอประทานบัตรและโรงโม่หินต่อมาวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 เจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีได้ดำเนินการรายงานผลการรับฟังความคิดเห็นของชุมชนในพื้นที่ขอประทานบัตรดังนี้ 1. ที่ทำการจรท. 2. ที่ว่าการอำเภอท่ามะกา 3. ที่ว่าการอำเภอท่าม่วง 4. ที่ทำการอบต.เขา30หาบ 5. ที่ทำการกำนันตำบลพังตรุ 6. ที่ทำการกำนันตำบลเขา30หาบ 7. ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6และ 8 ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 โดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีได้แนบรายชื่อผู้เข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นในพื้นที่ขอประทานบัตรเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้และเข้าถึงข้อมูลตามคำร้อง ของผู้คัดค้าน และได้รายงานการคัดค้านการขอประทานบัตรโรงโม่หินให้ผู้ที่มีอำนาจทราบแล้ว
เห็นว่าอุตสาหกรรมตัวนี้มีความสำคัญ ผมก็เห็นนะครับว่าประเทศชาติต้องพัฒนาต้องใช้หิน แต่ควรจะไปในจุดที่ดีที่สุดที่ไม่รบกวนชาวบ้าน ตรงนี้เนี่ยชาวบ้าน มากันเยอะแยะแล้วเซ็นชื่อให้ผมมาเนี่ย2,329 ชื่อนะครับเซ็นมาแล้วไม่ได้บังคับให้เซ็นด้วยนะครับ เราให้ชาวบ้านเนี่ยไปเซ็นกันหารายชื่อกันเอง
ครับ
นะครับแล้วทุกคนก็เซ็นให้ด้วยความเต็มใจ ในนี้จะมีเบอร์โทรศัพท์ มีชื่อมีหมู่ที่ ถ้ากรุณาทางจังหวัดเนี่ยช่วยสำรวจลองสุ่มดูก็ได้ว่าเขาเอาลงโม่ไหม
ครับ
ไม่คงไม่มีใครอยากเอาลงโม่มาใกล้มาตั้งไว้บ้านตัวเอง
ครับ
นะครับ หรือไม่ว่าพวกเราเนี่ยถ้าลงโม่มาตั้ง ก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีแต่เรื่องเสียหายทางนั้น มีแต่เรื่องของสุขภาพเรื่องของฝุ่นหิน ซึ่งก่อให้เกิด เรื่องของโรคปอด เรื่องของมะเร็งปอด ตรงนี้จะทำลายสุขภาพ
เดี๋ยวท่านนายอำเภอมีอะไรจะกล่าวอะไรบ้างไหมครับ เราอำเภอก็จะช่วยตรวจสอบให้จังหวัดนะ ครับ ในอีกระดับหนึ่งครับ
จริงๆนะครับ เอ๊ะวันนั้นบอกให้น้อง